สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนมามามา แซ่บๆร่วมกันพี่น้องปองไป คักขนาดเลย คักคักคัก ลาบเป็ด ต้มเครื่องใน ขมขม คักขนาดพี่น้องเอ้ยมามามา แซ่บร่วมกัน มาพี่น้องปองไปแซ่บๆร่วมกันให้ซ้อมจอยเห็นหยังกิน
ลาบเป็ด
น้ำเป็ด
ต้มโขมพี่น้อง
เบิ่งกันนะ
เบิ่งผักเฮ้ย เฮ้ยมีผักกระโดนน้ำเด้พี่น้อง
กระโดนก็มีพี่น้อง
พี่น้องผักกระโดน
กระโดนปลา
กระโดนป้าอ่ะ เดี๋ยวเบิ่งกัน โดนปลาต้องกินกับแม่เป้งมดแดง แซ่บครับ เออ คิดให้พี่น้องมึงได้ลาบเป็ด
อืม
กับกระโดนปลา
แซ่บปะ
หมดคำบรรยาย
ลาบเป็ดต้มขมๆพี่น้อง
แซ่บมาก
เอานะเอ้ยคักขนาด มามาทุกท่านทุกคน แซ่บๆร่วมกัน ผักแกมผักแนม นี่นี่ผักกระโดนผักกระโดน มันกำลังแตกยอดเต็มเลยพี่น้อง ไปเก็บมา
มันมันมีดอกมันดีเนาะ ถ้าต้นใหญ่ๆอ่ะ
กำลังแตกยอดอยู่
อืม อืมเบิ่งต้มแน่แต่กิน
ใบมันโลนแล้วก็แตกยอดไป
อืม
เหลี่ยมยกๆอยู่พี่น้อง
อ๋อจุดจ้ะ
ก็เลยเศร้ามา หาหกยอด
ไข่มดแดงเนาะ
ขนาดพี่น้องฟองไปเอามามาแซ่บๆร่วมกัน
คือแซ่บแท้
นี่แหละต้มขมๆนี่แหละ ผักดองก็มีพี่น้อง ไม่ชอบกินยอดกินออก
เดี๋ยวส่วนให้เบิ่งเด้อ พี่น้องแซ่บไหม อืม แซ่บอ่ะความ
แซ่บก็กิน ผู้เจ้าก็ตักข้าวเขาหลายแท้
กินไปก่อนเมื่อเดี๋ยวสิกินเองดอก
ตักออกรถก็บ่เบิดแท้ๆ
อีเดี๋ยวเบิ่งหอมเปรย์เนี่ย
คักขนาดพี่น้องตักออกเลย
หิวบ่
ไปกินอันนั้น
ไปกินหยังมา
ไปกินปลาตองโกงมองเลย
โอ้ จังพ่อเพิ่นจังบ่ติงบ่คิงดอกว่าว่าซั่นอันเฮาก็หิวอันเพิ่นก็บ่ติงบ่คิง
มาแล้วพี่น้องลำลาพระจากกินปลาตองโกเปิดจังสิบโตมัน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองไปนะพี่น้องแสบทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินน้ำหมดละ คักขนาดคักขนาด
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
หาลำลาพระจากครับ อยู่ดีมีแห้งทุกท่านทุกท่านครับผม ไปแล้วครับฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์นะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้น้ำแน่ เพื่อสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป มาคอมเมนต์มาแชร์นะพี่น้องว่าเป็นอะไรมาติชมนะ นะครับบ๊ายบาย ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับผม นะก่อนที่ไปให้เบิ่งอีกบาทกัน
แซ่บคัก
อืมสุดละ ขนาดเลย แซ่บแซ่บแซ่บ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับทุกท่านทุกคนข้ามบักไง
ห้าหมักสูงเลย
อืม ได้พี่น้องนะ
บายพี่น้อง มาแซ่บๆกัน